ครับถ่ายขายตัวนี้ให้นะครับ ตัวนี้จะเหมือนเลื่อยเลื่อยโซ่นะครับ เลื่อยโซ่ เจาะไม้เจาะอะไรพวกนี้นะครับ เจาะได้ดีกว่านะครับนี่ผมเจาะให้ดูแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวทำเครื่องให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเลื่อน จะเลื่อนลงไปนะครับ อันนี้จะเป็นตัวล็อก อันนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ ถ้าถ้าเราจะเอาลงเราต้องโยกตัวนี้ถึงจะลงนะครับ ถ้าไม่โยกมันจะอยู่กับที่ไม่ไม่ลงไม่ขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยไม่ลงไม่ขึ้นละ <coughs> นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโยกอย่างนี้นะครับ <coughs> มีปากกาหนีบไม้นะครับ ตัวนี้จะเป็นโซ่ตัวนี้จะมีคมอยู่ไปด้วยนะครับ <coughs> ชิ้นงานจากญี่ปุ่น ยี่ห้อHITACHIนะครับ ใช้ไฟร้อยโวลต์ ตัวนี้ไม่ได้แถมไม้ให้นะครับ ถ่าย test การทำงานให้ดูตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ